นี่นะคะ พอเราตัด แบบนี้นะเป็น อันนี้เราก็เอา อันนี้ใช้ดินพีทมอสนะคะ แต่ว่าถ้าอันนั้นเขาก็ใช้ขุยมะพร้าวแช่น้ำก็ใส่ถุงค่ะ ก็ห่อ อันนี้ก็มีที่ห่อไปแล้ว นี่นะคะ ห่อค่ะ นี่ ก็ห่อมัดสองสองเชือกนะคะ หุ้ม ถ้า จะให้ดีก็เอาน้ำยาเร่งรากทาตรง ตรงนี้นะคะ รอยที่เราจะตอน นี้ลมแรง แบบนี้ โอเค เดี๋ยวไปห่อค่ะ นี่เราก็ห่อแล้วนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ๋อ สิบสาม สิบสี่ นี่ไม่ครบสิบห้า สิบสี่กิ่งนะคะ สี่กิ่ง ให้ เราจะให้ดูว่ามันเป็น ลูกแบบไหนนะคะ พันธุ์ที่เราห่อ จะเป็นรูปแบบนี้ นะคะ พันธุ์ที่เราห่อ ลูกประมาณสองลูกโลนะคะ เจ็ดขีด ก็ห่อ นี่นะคะ เราจะให้ดูความใหญ่ของต้นนะครับ นู่นก็มีลูก เห็นไหมคะ ซูมให้ดูนั่นนะคะ มีลูก ยังเก็บไม่หมด นี่ความใหญ่ของ ต้นนะคะ จึง จืดจืด